สวัสดีค่ะ Gnoy จะมาคุยเรื่องการดูแลพืชหลังฝนตกขณะนี้ฝนกำลังตกอยู่ หลายคนก็อาจจะคงสงสัยว่าเอ๊ะฝนตกแล้วเราจะดูแลพืชยังไงอย่างแรก ช่วงนี้เราควรจะต้องมีการดูแลพื้นที่ว่าพื้นที่เรามีการระบายน้ำในแปลงพืชดีแค่ไหน อาจจะใช้ว่าพอฝนตกแล้วหลังฝนตกหรือว่าช่วงฝนตกถ้าฟ้าไม่แรงมากฝนไม่แรงมากอาจจะใส่เสื้อกันฝนใส่กางร่มเดินไปดูว่าทางน้ำไหลในแปลงพื้นที่เราอยู่ตรงไหนเพราะบางทีเนี่ยค่ะเราไม่ได้สนใจในช่วงระหว่างฝนตกฝนที่ลงไปมันจะมีทางน้ำไหลใช่ไหมคะถ้าเราไปรอดูตอนที่ทำไมคะฝนหยุดตกแล้วเนี่ยบางทีเราไม่เห็นว่า น้ำมันขังตรงไหนเป็นแอ่งตรงไหน น้ำไม่ระบายแล้วมาร์กเอาไว้แล้วพอหลังจากที่ฝนตกแล้วเนี่ยค่ะก็คือทำทางระบายหรือในบางครั้งค่ะที่มันฝนมากเนี่ยเราอาจจำเป็นจะต้องถือจอบไปทำทางน้ำระบายให้เลยเพราะไม่งั้นเนี่ยในแปลงเราท่วมขังพอเรารู้แล้วเนี่ยว่าตรงนี้เป็นแอ่งเราก็ทำไมคะทำตกแต่งพื้นที่ของเรานะคะให้ไม่ให้มีน้ำท่วมขัง เสร็จแล้วแต่บริเวณที่เป็นต้นพืชสมมุตินี่นะคะเป็นต้นไม้นะคะบริเวณก็คือจะแผ่มีรากฝอยแผ่นะคะบริเวณรอบรอบต้นไม้ส่งต้นไม้นะคะหลังจากฝนตกแล้วห้ามไปเหยียบ ให้แน่นเพราะอะไรเพราะว่ามันมีรากฝอยและพอฝนตกดินอิ่มน้ำเขาขาดออกซิเจนอยู่แล้วเพราะน้ำมันลงไปแทนที่อากาศนะคะเพราะในดินเนี่ยจะมีอากาศอยู่พอน้ำลงไปแทนที่แล้วเราไปเหยียบปุ๊บเนี่ยมันยิ่งทำอะไรคะกดทับ นะคะให้มันแน่นลงไปอีกนะแล้วรากเขาก็จะมีปัญหา รากก็จะเกิดรากเน่าโคนเน่าค่ะเพราะฉะนั้นถ้าการระบายน้ำไม่ดีเนี่ย มันจะมีผล ทีนี้เรามาดูว่าอันนี้คือหลุมต้นไม้ การ ทำหลุมดูแลหลุมต้นไม้ในระหว่างหน้าร้อนกับระหว่างในช่วงหน้าฝนเนี่ยดูแลต่างกันในหน้าแล้งเดี๋ยวเราต้องทำเป็นแอ่งกระทะ เพื่อทำไมคะให้เวลาเราให้น้ำไปเนี่ยน้ำมันขังอยู่ในแอ่งแบบนี้แต่พอหน้าฝนเราจะต้องไปทำทรงต้นคุ้ยให้มันทำไมคะเป็นหลังเต่านะเพื่อทำไมเพื่อให้น้ำฝนไม่ขังในโคนต้นไม้ให้น้ำมันระบาย ให้น้ำมันระบายออกไปหลังเต่าออกไปไม่ให้มีน้ำท่วมขังเพราะฉะนั้นการดูแลต้นไม้จำเป็นที่จะต้องว่าปรับแต่งหน้าร้อนนะคะก็คือทำเป็นแอ่งกระทะนะพอหน้าฝนนะคะฝนตกชุกก็เปลี่ยนใหม่เอาดินเอาปุ๋ยเอาอินทรีย์วัตถุเอาดินนะคะไปคุ้ยต้นเบาๆนะคะอย่าให้สะเทือนราก ให้เป็นหลังเต่าเพื่อไม่ให้มีน้ำท่วมขัง อันนี้คือ step ในเรื่องของการดูแลน้ำแล้วช่วงที่ตรงนี้จะต้องมีการตัดแต่งต้นนะคะต้นนะอันนี้คือเป็นต้นมีกิ่งใช่ไหมคะคือตัดแต่งกิ่งต้นเพื่อทำไมคะ ให้มีแสงแดดส่องทั่วถึงเพราะในช่วงหน้าฝนนะคะความชื้นสัมผัสในอากาศมีอากาศอบอบอ้าวๆมันเอื้อต่อโตของเชื้อโรคเชื้อราในดินในพืชเราก็ใช้วิธีการตัดแต่งเพื่อให้แสงแดดส่องถึง ลำต้นไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเชื้อราก็จะลดในเรื่องของโรคระบาดในเรื่องของเชื้อรามระบาดไปได้แล้วไอ้เจ้าใบที่ตัดแต่งกิ่ง อย่า นำไปสุมโคนต้น ให้นำออกไปทิ้งข้างนอกเอาไปทำปุ๋ยใบก็เอาไปทำปุ๋ยกิ่งก้านก็เอาไปเผาถ่าน เพื่อที่จะได้ทำไมคะไม่เป็นที่สะสมของแหล่งเชื้อโรคตลอดจนแมลงศัตรูพืชต่างๆอันนี้ก็คือข้อต่อมาจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งแล้วในเรื่องของการให้ปุ๋ย ควรที่จะให้ปุ๋ยตั้งแต่ก่อนฝนมาทีนี้ตอนนี้สมมติว่ามันเพิ่งเริ่มจะมีฝนตกมา ก็คือให้ได้ ส่วนหนึ่งของปุ๋ยอาจจะถูกชะล้าง ถ้ามีการให้ปุ๋ยแบบประมาณว่าโรยไปบริเวณรอบทรงต้นโดยที่เราไม่มีการพรวนดินให้ มันก็ใช่ไหมคะถ้าฝนตกก็จะชะปุ๋ยไป แต่ถ้า เราให้ปุ๋ยเรามีการพรวนดินให้ปุ๋ยมันมีการคลุกเคล้าไปมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อพืชพืชเขาก็สามารถดูดซึมได้ก็จะลดการชะล้างลงไป แล้วก็ถ้า ดินมันเปลือยมากนะคะดินมันเปลือยมากเราอาจจะหา หญ้าหาฟางมาคลุมโคนต้นให้พวกหญ้าพวกฟางพวกนี้เนี่ยต้องดูที่แบบไม่เป็น ไม่ใช่เอาใบไม้ที่เป็นรามา เอาหญ้าฟางเป็นคนคลุมหน้าดินรักษาหน้าดินให้กับต้นไม้ของเรา อันนี้ก็คือในเรื่องของการดูแล อีกข้อหนึ่งที่เราที่จะต้องป้องกันก็คือช่วงที่ฝนมาเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่าโรครามันจะระบาดเราปลูกพืชในแนวของเกษตรปลอดภัยในแนวของเกษตรอินทรีย์เราต้องเริ่มมีการใช้ไตรโคเดอร์มาในแปลงพืชแล้วหรือใช้บาซิลัสไพรแก้วแล้ว เพื่อใช้ไปให้เพิ่มภูมิคุ้มกันให้พืชเพื่อต้านทานกับโรครา ที่จะมาในช่วงหน้าฝนที่มักจะระบาดในช่วงหน้าฝน การให้ก็อาจจะใช้ว่าไตรโคเดอร์มาผสมลงไปในดินในแปลงปลูกในปุ๋ยในดินตอนที่ปรุงดินปลูกก็ได้ผสมน้ำราดรดฉีดพ่นก็ได้บาซิลัสพายแก้วก็อาจจะใช้ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นที่ต้นฉีดพ่นให้รอบก็ได้ ก็เลือกใช้ดูว่าใครอยากจะใช้ไตรโคเดอร์มาใครจะใช้บาซิลัสพายแก้วมันใช้ได้คล้ายกันเพียงแต่ไตรโคเดอร์มาห้ามใช้ในแปลงที่ มีการเพาะเลี้ยงเห็ดถ้าแปลงของคุณต้องการให้มีเห็ดขึ้นก็ห้ามไม่ควรใช้ไตรโคเดอร์มาไปฉีดบริเวณดินเพราะว่าเชื้อเห็ดจะไม่ขึ้นก็ไปเปลี่ยนไปใช้บาซิลัสพายแก้วแทน นะคะแต่ถ้าเป็นต้องในโรงเห็ดเนี่ยจะใช้บาซิลลัสพายแก้วได้นะคะส่วนในเรื่องของการคุมโรคเนี่ยก็จะ ใช้ได้คล้ายกันก็คือป้องกันโรคราในพืชป้องกันแคนเกอร์แอนแทรคโนสโรคกุ้งแห้งนะคะจุดวงแหวนเนี่ยป้องกันได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเชื้อคนละชนิดกัน แล้วก็ เชื้อบาซิลลัสพายแก้วเนี่ยห้ามใช้ร่วมกับไตรโคเดอร์มาอันนี้ก็คือใช้ในการเรื่องของการป้องกันโรคพืชและที่ตามมาอีกอันหนึ่งก็คือในหน้าฝนแมลงศัตรูพืชจะระบาด ตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องทำไมคะ หาวิธีที่จะมาเป็น ตัวร่วมกับการใช้ชีวภัณฑ์ใช้สมุนไพรฉีดพ่นเพราะในหน้าฝนปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ฝนตกบ่อยตกเวลาไหนไม่รู้แล้วถ้าสมมติเราฉีดพ่นชีวภัณฑ์ไปฉีดพ่นสมุนไพรไปบางทีฝนตกล้างหมดฉีดตอนนี้สักประเดี๋ยวฝนตกก็ล้างหมดถูกไหมคะเราจำเป็นที่จะต้องหาวิธีอื่นมาร่วมด้วยเช่นจำเป็นต้องทำโรงเรือนไหมถ้างบประมาณไม่มีพออาจจะทำใช้แผ่นกาวเหลืองนะคะแผ่นฟิวเจอร์ แล้วก็ใช้ กาวดักแมลงทาแล้วก็ดักซึ่งกาวตัวนี้มันจะทนแดดทนฝนหรือจะใช้ตัว น้ำส้มควันไม้แขวนเพื่อ ใช้กลิ่นไล่แมลงหรือจะใช้ไฟล่อแมลงทำกับดักล่อแมลง ซึ่งอันนี้ค่ะเราก็ต้องเอามาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับแปลงเรา ในพื้นที่ของเราจะได้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอะไรคะฉีดพ่นบ่อยๆเพราะฝนจะตกแต่ก็คือฉีดสลับกันไปบ้างมันก็จะทำไมคะลดระยะเวลาการฉีดพ่นไป ลองไปปรับประยุกต์ใช้นะว่าในหน้าฝนแปลงเราเนี่ยค่ะเกิดอะไรบ้างสิ่งที่ห่วงมากก็คือว่า พืชอาจจะมีใบเหลือง เพราะว่าดินฉ่ำน้ำรากไม่มีออกซิเจนและบางทีเราไม่รู้เราด้วยความเป็นห่วงเราก็ไปเดินดูเราก็ไปเหยียบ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 รอบๆมันก็ทำให้ดินแน่นก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องดูในเรื่องของการระบายน้ำถ้าดินเดิมเราเป็นดินเหนียวมีการขังอะไรนะการระบายน้ำไม่ดีเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องปรุงดินใหม่ปรับดินใหม่หาอินทรีย์วัตถุไปเพิ่มในบริเวณของต้นนั้นๆเปลือกถั่วไปก็ได้นะคะแกลบดิบไปก็ได้ขุยมะพร้าวก่อนจะเอามาใช้ก็ย้ำอีกทีก็แช่น้ำล้างน้ำก่อนเพื่อทำไมคะเอาไปทำผสมปนให้ดินเขามีความโปร่ง หรืออาจจะเป็นกิ่งไม้เล็กๆก็ได้ค่ะกิ่งไม้ใบไม้เล็กๆก็ได้ค่ะเอาไปผสมเพื่อให้ดินเขามีโครงสร้างที่หลวมขึ้น แล้วก็โปร่งขึ้นจะทำให้การระบายน้ำดีขึ้น บางคนอาจจะใช้วิธีการผสมทรายก่อสร้างทรายหยาบอะค่ะก็เอามาผสมอันนี้ก็ได้ไปปรับไปประยุกต์ใช้ดูค่ะก็หวังว่าในหน้าฝนนี้ที่ฝนกำลังจะมานี้ทุกคนจะดูแลพืชให้ แข็งแรงไม่มีโรคและเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาสาระเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะสวัสดีค่ะ